สวัสดีค่ะ พี่น้องกินข้าวกับย่าหนิงเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็หลานนี่หลานนะจ๋าอยู่ปหกกินข้าวกับหลานสองคน ตานิงปู้นิงไปขึ้นเขา ขึ้นเขาไปหาที่สารมาแกงหาของป้ามาแกง หาของป้ามากิน ไปก้านหนูพร้อมไปกลางคืน ย่าหนิงก็กินข้าวกับหลานสองคน ก็ <coughs> อืม เกือบสมัครอืม กินตอนหิว ตอนที่บ้านคนก็ กินข้าวเช้งก็โกยสองน้อยว้ายหิวข้าวหิว อืม มาเอาครับอันยาเช่งเม่งมากิน ยาเช่งเม่งรู้จักกี่บ่
เออ
กินเวลาหิว อืม หิวข้าวคือแซ่บ ยาวิตามินเช่งเม่ง มันไม่หิวนะ หิวไม่แซ่บมันหิวแล้วแซ่บ แล้วข้าวอิ่มด้วยนะ กินอาหารดีเขาเลยกะคือไม่แซ่บ ในข้าวหิวนะกินข้าวก็แก้วก็แซ่บข้าวคลุกน้ำปลาก็แซ่บ กินลูกกิน กินให้มันใหญ่ไป ให้หนังสือเก่งๆ หลานก็ชื่อหน้าจ๋า เลี้ยงหลานนี่แหละพี่น้องนะ สองคนกับหลาน หลานไม่กินผักหลานครับ มากินผักแน่หลานนะ ผักนี่อาหารดีเด้
เธอดีกว่า
มันจะเลย
อืม
ยำมึงเนี่ยผักนะน้องยำมึงสักอัน
No.
ประโยชน์หลายนะ
No. อิ่มแล้วไปละ
กินผักจานเดียวสองคนกับหลาน กินได้สบายสบาย กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
แต่อยู่ก็กิน
กินเพื่ออยู่นี่กินกับอะไรก็ได้อืม กินเพื่ออยู่กินกับอะไรก็ได้แล้วก็กินตอนหิว
อืม
ก็กินเยอะๆอิ่มเหมือนกัน ถ้าอยู่เพื่อกินนี่คืออะไรหาอาหารดีๆมากิน
อื ม
ถ้ากินเพื่ออยู่กินกับอะไรก็ได้ ผักผักคะน้าจานเดียว อิ่มทั้งสองย่าหลาน
สบาย
เอาค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ กด subscribe กดติดตามย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ